มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd พบกันอีกแล้วในช่วงวันหยุดเวลาดีๆแบบนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุย และทำความรู้จักกับสาวสวยสุดฮอตขวัญใจแฟนๆ อย่างน้องเอวาปวรวรรณหรือน้องเอวาหกฉากครับจารย์ บอกเลยว่าวันนี้สนุกสนานเต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างแน่นอน แต่จะเป็นยังไง เราตามพี่แจ๊คไปพูดคุยและเปิดใจน้องเอวาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับเอวาสวัสดีครับอยู่กับพี่แจ็คผู้สื่อข่าวดาราเดลี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
วันแรกที่เอวารู้สึกว่าเริ่มดังและเริ่มเรามีตัวตนในวงการวันไหนครับ
วันแรกที่เริ่มดังที่รู้สึกว่ามีตัวตนน่าจะเป็นตอนที่ไป น่าจะเป็นตอนไปออกรายการรู้ไหมใครโสดอะค่ะ แต่ว่าถ้าจุดเริ่มต้นจริงๆหนูก็รู้สึกว่าก็คือหกฉากครับจานแล้วเหมือนหนูก็ได้ไป <laughs> ไปออก YouTube อะไรแบบเนี้ยค่ะพี่แจ็คมาน่ารัก
ตั้งแต่วันนั้นไปเราตัวเองเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือว่าฉันก็คือเอวาเหมือนเดิมน้องพี่อ๋อมพี่ออมโอ้พี่เขียนถึงพี่อ๋อมเขียนถึงพี่ออมเยอะมากเลยทั้งสาวเซ็กซี่มากเลยพี่พี่อ่ะ
ตอนที่เห็นแบบ เรียกว่าอะไรข่าวนี่ค่ะตอนแรกเหมือนตอนที่พี่แจ๊คเขียนค่ะตอนแรกคุณแม่เหมือนกังวลนิดนึงเพราะเหมือนแบบพอเขียนว่าเซ็กซี่ก็เลยกลัวว่าแบบเอ้ยมันจะมีแบบคอมเมนต์ด้านลบหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ว่าแบบดูไม่ดีแต่ว่าตอนจบก็ไม่มีก็รู้สึกว่าโชคดีหนูคิดว่าที่คนรักหนูตอนเนี้ยเพราะหนูเป็นตัวเองค่ะอันนี้คือสิ่งที่คิดมาตลอดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราเป็นตัวเองแล้วก็หนูอยากที่จะเหมือนแบบแบบซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแล้วก็จริงใจกับคนที่ดูหนูกับแฟนคลับอะไรแบบเนี้ยคิดว่าคนน่าจะสัมผัสได้
เล่าเรื่อง YouTube ให้ให้ฟังหน่อยจริงๆ YouTube ตอนไหนที่คนรู้จักเอวามากที่สุด
ค่ะ โอ้ตอนที่คนรู้จักเอวามากที่สุดน่าจะเป็นคลิปเปิดบ้านนะคะคลิปเปิดบ้านที่ทำให้คนรู้จักเยอะมากเพราะว่าตอนนี้วิวก็ประมาณสองล้านกว่าแล้วค่ะ ใน YouTube ใช่ค่ะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ทำให้บูมเหมือนกันพอๆกันเลยจะล้านวิวแล้วตอนนี้ก็คือโอ้ขอโทษนะคะ <laughs> ก็คือคลิปที่หนูไปเหมาของนะคะ ที่แบบไปขอต่อราคาหรือแบบไปแกล้งพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบถ้าเขาให้เราก็จะเหมาทางร้านเลยแบบนี้ค่ะแล้วมันก็เป็นไวรัลใน TikTok ด้วย
ไปเหมาพ่อค้าขายไส้กรอกถูกไหม
ใช่ค่ะลุงทวินใช่ค่ะ
ในตอนที่เขาน้ำตาร่วง
อืม
ช่วงนั้น เอวาคิดอะไรอยู่ หรือว่าอึ้งไปเลยหรือว่ายังไงวินาทีนั้น
วินาทีนั้นคือหนูไม่คิดเลยค่ะว่า ว่าลุงทวินจะร้องไห้อะไรเงี้ยหนูก็แบบตอนที่เห็นคือแบบตกใจหนูก็เพราะเหมือนในคลิปหนูก็พูดว่าเฮ้ยแบบคุณลุงร้องไห้ทำไมคะเพราะเหมือนแบบหนูก็ตกใจว่าทำไมแบบอยู่ดีๆคุณลุงถึงร้องไห้แล้วมันก็ทำให้เห็นว่า เฮ้ยการที่เรา แบบมีเรียกว่าอะไรใจมีเมตตาหรือแบบมีความรักให้ใครสักคนหรือการแชร์ริ่งอะค่ะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะที่แบบ เราควรทำให้กันและกัน
ครับพอเราได้ทำ YouTube ในแนวนี้มากขึ้นซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนเจอ โควิด เอวาได้เห็นอะไรบ้างนอกจากเราโอเคเราอยู่เราอาจจะแบบว่าเกิดมาในครอบครัวที่แตกต่างจากจากคนอื่นๆเขามากมายแต่พอได้ทำลงไปแบบนี้
อืม ค่ะ
ได้แจกไรเดอร์พี่ได้ดูไรเดอร์นะที่ที่ไรเดอร์อึ้งไปทุกคนแล้วก็ยกมือไหว้เอวา ความแตกต่างเหล่านั้นความประสบการณ์เหล่านั้นเอวาได้เห็นอะไรบ้าง
ค่ะ จริงๆหนูต้องบอกก่อนว่าหนูว่าทำ charity แบบทำจิตอาสามาตั้งแต่เด็กเลยค่ะพี่แจ็คหนูเคยไปเป็นครูจิตอาสาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเลยค่ะช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูยังอยู่มัธยมอยู่เลยก็คือหนูชอบสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กเพราะหนูว่ารู้สึกว่าคือหนูว่ารู้สึกจริงๆว่า มนุษย์ทุกคนนะคะเกิดมาเพื่อต้องช่วยเหลือคนอื่น มันมีคำพูดหนึ่งของออเดรย์ เฮปเบิร์นที่หนูชอบมากซึ่งเป็นไอดอลหนูเขาพูดว่าเรามีสองมือมือหนึ่งไว้ช่วยเหลือตัวเองอีกมือหนึ่งไว้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วเหมือนท้ายที่สุดแล้วอะค่ะคนจะจำเราจากอะไรคนจะจำเราก็จากสิ่งดีๆความดีที่เราทำถูกไหมคะถ้าวันหนึ่งหนูตายหรือพี่แจ๊คตายท้ายสุดแล้วคนจะจำสิ่งที่เราทำไม่ใช่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่เราดังแค่ไหนเพราะในอนาคตมันก็มีคนที่แบบสวยกว่าเด็กกว่าก็ขึ้นมาใหม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วโลกมันเป็นเหมือนสะพานที่แบบเราเดินผ่านแล้วจากไปแต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะทิ้งรอยเท้าของเราไว้บนสะพานนั้นให้คนที่เห็นเดินผ่านมาแล้วก็รู้สึกได้แรงบันดาลใจจากสิ่งที่เราทำ
ในในภาวะคนแบบแบบนี้เนี่ยมัน ทางของเอวาก็ ก็ทำไปต่อเนื่องไหมหรือว่าหรือว่ายังไงกับกิจกรรมแบบนี้
ตอนนี้หนูพูดตรงๆว่าหนูดีใจมากเลยค่ะที่เหมือนพอหนูทำแล้วคนชอบเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะหนูอยากทำสิ่งแบบนี้อยู่แล้วเพราะหนูชอบการทำจิตอาสาชอบการช่วยเหลือคนอยู่แล้วค่ะแล้ววันนี้ก็เหมือนดีใจมากที่แบบเอ้ยตอนจบการที่เราทำอันเนี้ยกลับกลายเป็นคลิปที่ยอดวิวสูงที่สุดในช่องเลยแล้วก็ไวรัลใน TikTok เยอะมากแล้วเหมือนใน Facebook ด้วยเหมือนคนชอบเยอะมากค่ะก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ดีใจจังเลยที่สิ่งที่เราชอบทำอ่ะก็ทำให้คนชอบแล้วก็ได้พลังบวกด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือจะทำต่อแน่นอนค่ะจะให้เป็นคลิปหลักของช่องเลยคือจะเริ่มทำคลิปการให้อย่างเช่นถ้าสถานการณ์เนี้ยค่ะอย่างโควิดอย่างเงี้ยหนูไปข้างนอกไม่ได้หนูก็เลยทำคลิปไรเดอร์อะค่ะ
พูดถึงบทบาทของเอวากับดูในกับ พี่น้องคนอื่นนะเมื่อเราก็จะโดดเด่นมาอีกแบบหนึ่งถามว่ามาเป็นดาราเป็นยูทูบเบอร์เป็นนักร้องโอ้โหเป็นแบบคือสีสันที่สุดในบ้านว่างั้นเถอะพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เขาว่าไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
พี่น้องหนูทุกคนจริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่น้องหนูทุกคนไม่มีใครอยากเข้าวงการเลยค่ะคือเหมือนแบบเขาเขินกล้องแล้วเขาก็ไม่ได้อินกับการแสดงหรือไม่ได้อยากอยู่ในสปอตไลท์อะไรขนาดนั้นนะคะเหมือนพี่ออมพี่อ๋อมก็เคยบอกหนูว่าเฮ้ยเขาจะมีความสุขกับการที่แบบเขาได้ทำงานที่บริษัทหรือแบบทำขนมที่บ้านมากกว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะเขาบอกว่ามันเป็นดาบสองคมอะค่ะเหมือนเราดังเราก็มีถ้าเรามีอะไรเราทำอะไรไม่ดีเราเป็นคนของประชาชนคนก็แบบว่าเราได้เป็นคนสาธารณะแล้วเราก็เหมือนแบบเขาก็มีสิทธิ์ที่จะว่าเราเหมือนเราเป็นคนของประชาชนแล้วแบบเนี้ยไม่มีอิจฉาเลยค่ะทุกคนก็แบบดีใจด้วยเวลาหนูมีงานอะไรก็ช่วยแชร์
อย่างเวลาสื่อจับจ้องจริงๆอยากให้ให้พี่เขียนถึงเอวาถึงพี่อ๋อมพี่อ๋อมจะเซ็กซี่สุดนะพูดถึงนะอยากจะให้เขียนแบบไหน
ได้ค่ะ
<laughs>
อ๋ออยากให้อยากให้พี่แจ็คเขียนยังไงเหรอคะ
เขียนถึงเอวาแบบไหนอยากให้เขียนถึงพี่อ๋อมแบบไหน
ก็ถ้าเกี่ยวกับหนูหนูก็หนูก็อยากให้เขียนตามที่พี่แจ็คเห็นเลยค่ะที่พี่แจ็คคิดว่าหนูเป็นยังไงแต่ว่าไม่อยากให้เป็นอะไรที่เหมือนแบบอาจจะเกินจริงหรืออยากให้เขียนแบบที่พี่แจ็คเห็นที่หนูเป็นไม่ใช่อะไรที่แบบอะไรที่เป็นเรื่องจริงหนูก็โอเคหมดค่ะแค่แบบไม่แต่งเรื่องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
ย้อนกลับไปที่เรื่อง YouTube
แต่พี่แจ็คก็ไม่ทำอยู่แล้วพี่แจ็คก็น่ารัก <laughs> หนูเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเพิ่งเห็นหน้าคนที่เขียนข่าววันนี้
<laughs>
<laughs>
อยากให้ยก YouTube สักสามตอนที่ประทับใจสุดตั้งแต่ทำมาตัวนี้มากี่
โอ้
อี พี แล้วทำมาเนี่ย
โอ้ไม่ได้นับเลยค่ะตอนนี้น่าจะประมาณหนูคิดนะน่าจะประมาณยี่สิบคลิปแล้วค่ะคิดว่า
พี่คิดพี่คิดว่ามากกว่านั้นนะ
น่าจะประมาณยี่สิบไม่น่าถึงสามสิบน่าจะประมาณยี่สิบกว่าค่ะยังไม่ได้นับเลยค่ะแต่ถ้าคลิปที่รู้สึกทำแล้วเอาจริงๆที่ตัวเราภูมิใจไม่ได้ดูยอดวิวนะคะถ้าที่คลิปที่ภูมิใจเลยก็คือคลิปเหมาของเหมือนกันเหมาของเพราะว่าเป็นหนูแบบอยากทำมานานแล้วแล้วพอได้ทำแล้ว เหมือนมันใจฟูมากอะค่ะพี่แจ๊คคือมันไม่ใช่ยอดวิวต่อให้คลิปนั้นได้วิวแบบหมื่นวิวสมมติหนูก็เป็นคลิปที่หนูใจฟูที่สุดเพราะหนูรู้สึกว่าหนูได้ทำอะไรแล้ววันนี้หนูรู้สึกดีมากเพราะหนูรู้สึกว่าหนูได้เปลี่ยนชีวิตลุงถวิลจริงๆคือแบบแฟนคลับหนูไปหาลุงถวิลใช่ไหมคะเขาก็แบบถามลุงถวิลก็แบบบอกเขาว่าเนี่ยรู้ไหมเอวาแบบเปลี่ยนชีวิตลุงเลยนะแต่ก่อนลุงแบบไส้กรอกอะทำไม่เรียกว่าทำแบบไส้กรอกอะทำขายก็ไม่หมดตอนนี้ทำไม่ทันต้องไปซื้อมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยนี่เรามีแบบพลังที่จะแบบเปลี่ยนให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นจริงๆหรอมันทำให้เราใจฟูมากเลยค่ะ
มีอยู่คลิปหนึ่งเหมือนสัมภาษณ์คุณพ่อ
อ๋อใช่ค่ะคลิปนั้นก็ภูมิใจเหมือนกัน
ท่านจริงๆท่านดุไหมหรือว่าท่านแบบว่าห่วงไหมหรือหรือได้ไง
อ๋อคุณพ่อเหรอคะคุณพ่อไม่หวงค่ะ <laughs> เป็นพ่อที่ไม่หวงเลยใช่ค่ะแบบ จริงค่ะพี่แจ๊คคือแบบจะคบกับคนที่ไม่รวยจะคบกับคนที่ไม่มีฐานะไม่หล่อไม่สูงคือคุณพ่อไม่เคยว่าเลยค่ะคุณพ่อเหมือนด้วยความที่คุณพ่อเขาเข้าใจธรรมะมากๆคุณพ่อก็จะชอบพูดว่าคุณพ่อไม่ได้เป็นเจ้าของลูกคนไหนลูกทุกคนต้องไปมีชีวิตของตัวเองคุณพ่อก็ได้แต่แบบไกด์นะคะเหมือนแบบบอกแนวทางอะไรแบบนี้หรือให้คำแนะนำแต่ไม่เคยห้ามอะไรเลยค่ะในชีวิตแบบไม่เคยเลย
จริงๆเมื่อวานเห็นโพสต์กับคุณแม่ เห็นก็ได้ข่าวว่าคุณแม่แบบ low profile มากไม่ค่อยออกสื่อนี่จริงไหมไม่ไม่ค่อยอยากจะ
จริงค่ะ
อืมทำไมอย่างนั้นน่ะลูกเป็นดาราแต่ว่าแต่ว่าคุณแม่แบบว่าไม่ค่อยออ่กสื่อ
ใช พี่แจ๊คบอกแม่สิคะทำไมแม่ถึงไม่ภูมิใจอันที่จริงแม่ภูมิใจแหละแต่ว่าแบบแม่ไม่ชอบออกสื่อเลยค่ะพี่แจ๊คเหมือนแม่เขาแบบเขินอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วแม่ก็ชอบบอกว่าอุ๊ยวันนี้แม่ยังไม่สวยแบบอุ๊ยวันนี้แม่แต่งตัวไม่เพราะแม่หนูเป็นคนแต่งตัวชิลๆอะค่ะแต่หนูก็บอกแม่ว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยหนูก็แต่งตัวชิลเหมือนกันอะไรเงี้ยแม่ก็จะแบบเขินมากอะไรเงี้ยค่ะแต่แม่บอกว่าเดี๋ยวในอนาคตดูก่อนอาจจะออกมากขึ้นขนาดหนูถ่ายรูปกับแม่ยังไม่ให้ลงอะมีด้วยนะแบบถ่ายได้แต่ห้ามลงอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
ชีวิตช่วงโควิดอย่างนี้ยังไงอ๋อเอวาก็คือทำคลิปแล้วก็ระมัดระวังตัวสูงไหมในการที่จะป้องกัน
ระมัดระวังตัวสูงมากเลยค่ะพี่แจ็คด้วยความที่บ้านหนูมีผู้สูงอายุเยอะด้วยนะคะทั้งคุณปู่คุณย่าก็คืออายุแปดสิบกว่าแล้วก็เลยต้องระวังมากแล้วอย่างหกฉากครับจารย์ตอนนี้หนูก็ยังไม่ได้ไปถ่ายเลยค่ะตั้งแต่มีเหตุการณ์เพราะว่าด้วยความที่แบบหนูสามารถเป็นคนเสี่ยงแล้วบ้านหนูคนเยอะอะค่ะเราก็เลยแบบแม่ก็เลยพยายามแบบให้ลดงานให้น้อยที่สุดช่วงนี้ก็ได้แต่ภาวนาให้มันดีขึ้นเพราะว่าอยากกลับไปทำงานมาก
คง
<chuckles>
คงได้เจอเอวากันที่
ใช่
Workpoint กันอีกในอนาคต
อ๋อพี่จะไป Workpoint ด้วยเหรอคะ
ไปสิแต่ว่าต้องแล้วแต่เขาเชิญ
อ๋อพี่ตักมาไงเป็นเป็นแขกหนู <laughs>
พูดถึงงานเพลงหน่อยฮะ
งานเพลงนะคะก็จะบอกว่าเป็นงานที่หนูภูมิใจมากนะคะเพลงชื่อเพลงว่า See You ในฝันแล้วก็มีท่อนแรปด้วยแล้วคือตอนแรกอะจุดเริ่มต้นที่อยากทำเพลงอะเพราะจริงๆเราก็แค่รู้สึกว่าแบบอยากมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตแค่นั้นเลยค่ะก็เลยทำแล้วก็จะบอกว่าเป็นผลงานเพลงที่เอาจริงๆนะเป็นคือตอนที่ทำภูมิใจมากแต่พอเพลงออกมาใช่ไหมคะก็แบบแอบรู้สึกเสียใจเพราะว่าแบบเออลงทุนไปเยอะมากแต่อย่างสมมุติลุงถวิลอย่างเงี้ยที่แบบไม่ลงทุนอะไรเลย <laughs> ได้ยอดวิวเท่ากันเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วผลตอบรับงานเพลงก็ค่อนข้างเงียบค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวก็รู้สึกภูมิใจเพราะว่าเราได้แบบคิด story เองคิดเนื้อร้องแล้วก็เหมือนคิดเหมือนแบบ reference ทุกอย่างก็คือเหมือนเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำมากๆค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะเงียบมากก็ตาม <laughs> ถึงแม้ผลตอบรับจะแบบไม่มีผลตอบรับอะไรเลย
พี่ได้ข่าวสารของเราตลอดเลยว่าทำบุญทำเพลงเนี้ยมีคนส่งมาตลอด ในภาวะที่คนไทยกำลังประสบกับโควิด บางคนติดโควิด บางคนหาเตียงอยู่
ค่ะ
บางคนอยู่บ้านนอนเขาเรียกว่า home isolation แน่นอนทุกคนก็อยู่ในภาวะที่
อืม
กดดันเครียด เอวานอกจากที่เราจะได้ทำช่วยลุงทวินช่วยไรเดอร์แล้วอยากจะ
อืม
เอวาอยากจะพูดอะไรสักไหมฮะ ที่จะเป็นการปลุกใจช่วยกันให้ ให้กำลังใจคนเหล่าที่เหล่านี้ที่กำลังทุกข์อยู่
โหตอนนี้สำหรับเอวาค่ะเอวาว่าทุกคนทุกข์หมดเลยค่ะอ่ะให้ไอดินให้กำลังใจด้วย <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนทุกข์หมดเลยค่ะเอาจริงๆนะไม่ว่าจะฐานะรวยหรือจนตอนนี้แบบไม่ว่าจะฐานะอะไรก็ตามทุกคนโดนผลกระทบจากโควิดหมดเลยค่ะโควิดไม่ได้เลือกนะว่าฉันจะเล่นงานแค่คนจนคนรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบถ้าคนที่เป็นก็มีโอกาสที่จะแบบเป็นขั้นวิกฤตเท่ากันหมดเลยทุกคนขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนแบบนี้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมถึงพี่แจ็คนะคะทีมดาราเดลี่ด้วยแล้วก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะว่า ตอนนี้สิ่งที่เราเจอมันคือวิกฤตมันเรียกว่าเหมือนเรากำลังทำสงครามอยู่กับไวรัสอะค่ะมันเป็นอะไรที่หนักมากแล้วก็แต่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะต้องดีขึ้นค่ะก็ขอให้ตอนนี้ สำคัญที่สุดคือต้องรักษาใจของเราให้แข็งแรงเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันทำร้ายความรู้สึกเราแบบเยอะมากแล้วทำร้ายจิตใจเราเยอะมากบางคนอย่างเพื่อนหนูอย่างเงี้ยมีคนนึงที่เป็นเจ้าของโรงแรมแล้วตอนนี้ต้องเหมือนแบบ มาขายของออนไลน์หรือคนที่ทำงานแอร์โฮสเตสอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนหนูก็มีที่แบบทำงานไม่ได้ ก็อยากให้สู้ต่อไปนะคะเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วหวังว่าเอวาก็สวดมนต์ทุกวันภาวนาว่าขอให้มันดีขึ้นเร็วๆนะคะและเอวาก็เชื่อว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอช่วงนี้ก็วิกฤตก็ทำให้เห็นว่าเราได้เห็นความการให้ของทุกคน ก็อยากให้ทุกคนเป็นพลังบวกให้คนอื่นเป็นการให้ของคนอื่นต่อไปแล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะเอวาเชื่อว่าวันหนึ่งมันก็จะต้องดีขึ้นไม่มีอะไรที่อยู่ตลอดไปหรอกพระอาทิตย์ขึ้นยังมีวันที่ตกเลย พระจันทร์ขึ้นก็มีวันที่ตกทุกอย่างมีเวลาโควิดคงไม่อยู่ไปจนแบบอีก ห้าพัน ปีมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ววันหนึ่งมันก็จะต้องมีวันที่ดีขึ้นวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นเหมือนไข้หวัดใหญ่ธรรมดา เหมือนที่เราเพราะช่วงหนึ่งก็เคยมีช่วงหนึ่งที่ไข้หวัดใหญ่น่ากลัววันหนึ่งเขาก็จะเป็นแบบนั้นค่ะเพราะฉะนั้นเอวาเชื่อว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะไอรินรักทุกคนนะคะ ไอรินหลับแล้ว
คลิปหน้านี่จะไปช่วยใครไรเดอร์ รถเข็นมีไอเดียอะไรไหมฮะ
ตอนนี้นะคะที่เอวาคิดก็คือตอนแรกอะค่ะพี่แจ๊คเอวาคิดว่าเอวาอยากทำ prank call คือเอวาดูคลิปฝรั่งเราชอบดูคลิปที่เขาแบบพลังบวกเหมือนกันเป็นแรงบันดาลใจแล้วเอวาคิดว่าตอนแรกเนื่องด้วยที่เรายังไปหาคนได้ไม่เยอะใช่ไหมคะหนึ่งก็คืออาจจะทำเหมาของอีกแต่จะลองเปลี่ยนสถานที่เพราะหนูรู้สึกว่าการที่หนูเหมาของอย่างเงี้ยค่ะมันให้พลังใจเขาด้วยและทำคือหลายคนที่เขาไม่มีฐานะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเขาไม่มีคุณค่าอะไรเงี้ยคนไม่เห็นเขาหนูเคยอ่านหนังสือหนึ่งเขาบอกว่าคนขอทานจะชอบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนล่องหนหรือเปล่าไม่มีใครเห็นค่าเขาหนูก็อยากเป็นคนนั้นที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเราเห็นค่าคุณนะคุณยังมีชีวิตอยู่แล้วคุณก็มีคนที่แบบพร้อมจะให้กำลังใจไปกับคุณเหมือนกันตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะทำคลิป prank call ค่ะก็คืออาจจะแบบโทรไปร้านขายที่แบบที่แบบประกาศในอินเทอร์เน็ตหรือ Facebook อะไรเงี้ยแล้วอาจจะโทรไปว่าแบบเออเนี่ยฉันมีแบบเนี่ยหนูมีแบบเต่าอ่ะขอแลกซื้อของในร้านได้ไหมอย่างเงี้ยหรือแบบแลกซื้อกับนกได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วตอนจบก็บอกเขาว่าเฮ้ยจริงๆนะหนูจะแบบซื้อยี่สิบอย่างอะไรแบบเนี้ยค่ะอาจจะแบบลองทำดูเป็นแบบโทรไปแกล้งแล้วตอนจบก็อุดหนุนของอะไรแบบเนี้ยค่ะ <laughs> คิดจะทำอยู่ค่ะใช่
โอเคครับขอบคุณครับสำหรับเรื่องดีๆสำหรับวันนี้ครับขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะพี่แจ๊คขอบคุณมากเลยนะคะพี่แจ๊คก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ให้พี่แจ๊คเขียนข่าวที่ดีต่อไปแล้วก็อยู่คู่พวกเราไปนานๆนะคะ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่แจ๊คขอบคุณค่ะ
ครับ
สวย น่ารัก และเป็นกันเองมากๆ เหล่าดวงอาทิตย์ก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องเอวาด้วยนะคะ เชื่อว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้น เราจะได้เห็นผลงานใหม่ๆของเธออย่างแน่นอนค่ะ ทีมข่าวบันเทิงของเราสัญญาจะติดตามผลงานของน้องเอวาตลอดไปเลยนะคะ เอาละค่ะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ